สวัสดีค่ะ แล้วหลังจากเลิกงานนะจ๊ะ แล้วก็ออกมาจากเมกะบางนาแล้วค่ะ ก็มาแวะทานข้าวสำหรับสาวๆที่จะลดความอ้วนนะจ๊ะ หลัง6 โมงเย็นห้ามทานข้าวแล้วนะคะ ห้ามทานเลยเลย นอกจากนมถั่วเหลืองเท่านั้น นมวัวก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นไขมันไปสะสมทำให้อ้วนได้นะจ๊ะ ได้เฉพาะนมถั่วเหลืองเท่านั้น แล้วก็น้ำเปล่าเท่านั้นนะคะ น้ำผลไม้ก็งดค่ะ แล้ววันนี้นะคะมิวก็มาอยู่ที่บิ๊กซีสาขาไหนนะบิ๊กซีบางนานะคะ ซึ่งจะอยู่ติดกับเซ็นทรัลบางนามาทานก๋วยเตี๋ยวค่ะ ซึ่งเป็นร้านของป้ามิวทำนะคะ อร่อยมากอันนี้ก๋วยเตี๋ยวหมูรวมรสหมูต้มยำราชดำรินะคะ ที่ร้านก็จะมีขายเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นปลาใช่ไหมลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าที่เด็ดที่สุดที่มาแล้วต้องชิมนะคะ ก็คือว่าเย็นตาโฟต้มยำค่ะ ซึ่งมิวจะชอบกินวุ้นเส้นเย็นตาโฟต้มยำนะคะ อร่อยมาก ซึ่งสีจะดูเผ็ดนะคะ แต่จริงๆแล้วก็เผ็ดนะสำหรับคนที่ไม่กินเผ็ดอะถ้าสำหรับคนที่ชอบทานรสจัดนะคะ ก็จะต้องถูกใจอย่างแน่นอนค่ะ ถ้าว่างๆใครอยู่แถวนี้หรือมาทำงานหรือมาทำอะไรแถวบางนานะคะ ก็แวะมาได้ที่บิ๊กซีบางนาค่ะ ติดกับเซ็นทรัลบางนาร้านนี้เลย แวะมาชิมกันได้นะคะ อร่อยอร่อยอร่อยไม่อร่อยไม่รู้นะคะ ต้องมาชิมกันเองนะจ๊ะ ฝากไว้ด้วยนะคะ